สวัสดีค่ะ วันนี้เมเม่พาชิมนะคะ ก็จะพามาที่ร้านอาหารเกาหลีนะคะ ที่อยู่ใน ซอยปทุมวันรีสอร์ทตรงพญาไทนะคะ ชื่อร้านว่า Sa-Lang ค่ะ ซึ่งแปลว่าความรักนั่นเองนะคะ ร้านเนี่ยนะคะก็ ว่างๆค่ะโล่งๆ ที่นั่งก็จะเป็นแบบโซฟานะคะ โดยที่จะมีเจ้าของร้านเนี่ยนะคะ มาบริการด้วยตัวเองเลยทีเดียวค่ะ ส่วนเมนูที่นี่นะคะก็จะมีทั้งแบบ a la carte แล้วก็แบบ buffet ด้วยนะคะ เมนูแนะนำของทางร้านนะคะ ก็จะเป็นที่เป็นแบบว่า ราเมงชีสซึ่งไม่เหมือนใครเลยนะคะ ชื่อว่าราเมง Sa-Lang ค่ะ ส่วนของซุปกิมจินะคะ ก็จะออกรสชาติเผ็ดร้อน แล้วก็ยังมีบิบิมบับที่ไม่เหมือนใครด้วยนะคะ โดยที่มีส่วนผสมของชีสค่ะ แล้วก็ในส่วนของเมนูอื่นๆนะคะ ก็จะมีพวกข้าวหน้าต่างๆด้วยเหมือนกันนะคะ ใครที่ชื่นชอบอาหารเกาหลีเนี่ยนะคะ ต้องลองแวะมาที่ร้าน Sa-Lang ค่ะ เดี๋ยวแม่จะพาไปดูบรรยากาศในร้านกันนะคะ ส่วนอันนี้นะคะก็เป็นโต๊ะของเมเม่เอง <laughs> อันนี้นะคะเป็นบิบิมบับที่บอกค่ะข้าวยำซึ่งจะไม่เหมือนใครเขาบอกว่าเขาใส่ชีสมาด้วยนะคะ และอันนี้ก็จะเป็นราเมง Sa-Lang ค่ะ ลองชิมดูแล้วเนี่ยนะคะ ก็รสชาติแบบเข้มข้นดีนะคะ มีกลิ่นชีสเบาๆด้วยค่ะ ส่วนนี้เป็นสลัด เอ้ย ใช่ เป็นสลัดนะคะ ตอนนี้ก็กำลังปิ้งย่างกันอยู่เลยค่ะ มีเห็ดออรินจินะคะ มี เนื้อติดมันนะคะ แล้วก็ยังเนื้อลาย แล้วก็มี สันคอหมูด้วยค่ะ ส่วนรสชาติจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเมย์จะรับหน้าที่เป็นคนชิมให้แล้วกันนะคะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่อยากจะลองแวะมาที่ร้าน Sa-Lang นะคะ ง่ายๆเลยค่ะ เดินทางโดย BTS มาลงที่สถานีพญาไทนะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่าเดินทางง่ายๆมากๆเลย เดินลงมาที่สถานีนะคะ ลงมาทางออกที่2ค่ะ ตรงเลยปศุสัตว์มากรมปศุสัตว์มานะคะ แล้วก็เดินเข้ามาในซอยปทุมวันรีสอร์ทค่ะ เดินเข้ามาไม่ไกลมากนะคะ ก็เจอป้ายร้านหน้าร้านเลยว่าร้าน Sa-Lang นะคะ แล้วก็เลี้ยวเข้ามาราคา buffet นะคะ ก็อยู่ที่ 300 กว่าบาทนะคะ แต่ว่ารับรองว่าคุ้มค่าอย่างแน่นอนเลยนะคะสำหรับรสชาติแล้วก็ความอร่อยนะคะ ที่จะได้พบกับรสชาติของเกาหลีแท้ๆเลยนะคะ ยังไงก็ลองแวะมากันได้ค่ะ